อาจารย์ ศิษย์สองจารย์พันเน
ทำไปแล้ว
จร
ทำไปแล้ว
อาทำเราทำโปรโมท
นะ
หนึ่งสองสาม
มือในออกนะซ้าย
สิบสี่ซ้ายซ้ายหนึ่งสองสาม
สิบ
ศิษย์สองจานพเนจร
สองจานพระเน อ่า
น่ารัก
ได้ไหม
เป็นท่าประจำเอ่อ
ท่าประจำถ้า
โอ้ยอาจารย์ฝึกอยู่
ท่าประจำโปรเจกต์ศิษย์สองจาน
อยู่
ท่าประจำ
พเนจร
บ้านนี่ห้าหกรอบแล้วนี่
โปรเจกต์
นะ
จริงอะ
กว่าจะได้มันคือมันหลงมือไงมันมันหลงการหัน
ซ้ายก่อนซ้ายก่อน
เออมันหลงการหัน
หนึ่งสองสาม
สิบ
ศิษย์สอง
สองจานพระเน
จานพเนจ
จร
อะไรอะไ
ร
อ่าอันนี้ได้แล้วเป็นคล่อง
ร
โปรดใช้ไว้อาร์มพิษอันเดอร์กามแข็ง
เออได้ได้
เป็นท่าประจำของศิษย์สองจานของเราทริปเราก็กำลังจะเริ่มแล้วด้วยนะคะสำหรับโปรเจกต์นี้นะ
ไม่ไม่ใช่ เออ
ใช่แล้วค่ะ
คะ
จริงๆพวกเราก็ถ่ายคลิปการเตรียมตัวทั้งหมดไว้แล้วแหละ
จริงๆทริปนี้ถือว่าเป็นการ
นะครับก็ เออ
เริ่มต้นเลยนะเพราะว่าเราจะขึ้นไปภูทับเบิกด้วยกันสามคนพร้อมกันเป็นทริปแรกเลยอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้ก็ถือว่าเป็นทริปแล้วแหละเป็น ให้บอกว่าเป็นทริปแรกไปเลยแล้วกันเป็นทริป
อืม
ค่ะ
ปฐมฤกษ์ของทีมศิษย์สองจานพเนจรเราในการท่องโลก
แล้วก็ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงพเนใจไปด้วยกันด้วยซึ่งเป็นเพลงที่ประจำทริปของเรา
ใช่มันเป็นเหมือน jingle หลักประจำรายการทริปออนทัวร์ท่องโลกของเรานะครับ
ศิษย์
สองจานพเน
สองจานพเนจ
จร
ร
ตั๊กแตนชลดาวสงวนศิลแรงอาสาลีเจอกัน
ใน YouTube ช่องศิษย์สองจานพเนจรเจอกันค่ะ
สองจานพเนจรนะครับ
ซึ่งเราเนี่ยจะเดินทางไปถ่ายกันในวันพรุ่งนี้
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
อาจารย์ยินก็กำลังเดินทางมาแล้วด้วย
กำลังเดินทางมา
อย่า
นะคะ ตอนนี้
ใช่แล้ว
พรุ่งนี้ ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยทำเลยก็คือใส่สโลงจะเห็นกันพรุ่งนี้แหละ
โว้
<laughs> ใส่สโลงไทยอะไรนะ
ไอ้นี่ไงเ
เป็นชุดภูไทย
เพลงพระเนใจไป
ขาเรียกว่าเป็นชุดภู
กาฬสินธุ์
ด้วยกัน
ไทยชุดภูไทยมันจะ
ครับเป็นเป็นชุดภูไทย
มันจะมีท่อนที่แบบว่า พินแคนอะไรอย่างนี้ไ
พินแคนที่อาจารย์ใน
ใช่เราเราก็ต้องใส่
ง
นี่ไว้
สโลงเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของเพลง
ใช่
เข้ากับสไตล์ของเพลงนะครับซึ่ง อ่าบอกตรงๆว่า ผม ผมต้องเอาผมต้องบอกถามน้องหวานเลยตอนมาเจอน้องหวานน้องหวานสโลงนี่มีมีมียางยืดแบบรัดแบบนี้เปล่า คือถ้าไม่มีเนี่ยผมต้องเอาเข็มขัดผมรัดไว้เพราะว่า
เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดูไม่ยากหรอก
เพราะเวลาที่เราออก action ดีดกีตาร์เต้นใช่ไหมล่ะ
อ
มันกลัวมันื
ม
เขาไม่ให้หลุดหรอก
กลัวมันกลัวมันอุบิเหตุขึ้นมามันจะเป็นมันจะเป็นคลิปอ่าติดเทรนใน YouTube
มันมีมัน
ก็ TikTok อาจจะดังไง
มันเป็นกางเกงค่ะอาจารย์มันเป็นกางเกง
<laughs> เออเอาเป็นกางเกง
ใช่มันเป็นกางเกง
เอาไม่ไม่ไม่ได้สโลงเหรอ
มาก็ก็เป็นกางเกง
ไม่ใช่เป็นกาง
เอาเหรอ
สโลงอะแหละกางเกงสโลง
ใช่ เป็นเหมือนกางเกงยางยืดด้วยแต่ว่าเราผ้าคาดอีกทีหนึ่ง
อ๋อเออ เอออย่างนั้นได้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 
นะคะ ยังไงพรุ่งนี้เราติดตามกันนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมรอติดตามเพลงพระเนใจไปด้วยกันด้วยนะคะ
ตามกัน ซึ่งเป็นเพลง
เปิดทริปเลย
เปิดทริปแล้วก็เป็นเพลงถัดไปที่จะถ่ายแต่วันนี้
วันนี้ถ่ายหัวใจหลังดวงจันทร์
เนี่ย ชุดเนี้ย วันที่ยี่สิบเก้าเมษายนนี้แล้ว
เสื้อผ้าตัวนี้ อืม
นะครับโอ้โห สุด
น้ำตาเล็ดไหมเมื่อกี้ไปยืนดูลูกศิษย์อ่ะ
ๆโอ้โหตอนนั่งนั่งฟังอยู่ตรงอ่าตรงอะไรนะตลาดบกสโอ้โหนั่งฟังโอ้โหมันอินมาก
อ่า อืม
อินมาก สุดๆครับเป็นเพลงให้กำลังใจ
คนสู้ชีวิต
ให้ คนสู้ชีวิตคนสร้างตัวเองเพื่อความฝันทุกคนนะครับ
เป็นของขวัญวันแรงงานให้กับทุกคนนะคะยี่สิบเก้าเมษายนเจอกันค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ เจอกันครับ